สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการปรับเปลี่ยนรูปแบบคันโยกของจอยสติ๊กสำหรับรถขุด CAT ที่มีปั๊มไฮดรอลิกประเภทอิเล็กโทรไฮดรอลิกทุกรุ่น โดยขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้ท่านกดไปที่ตัว App Setting จากนั้นไปที่การตั้งค่า จากนั้นไปที่การตั้งค่าผู้ควบคุม และตามด้วยการกำหนดค่า Input ของผู้ควบคุม ไปที่รูปแบบคันโยก เมื่อมาถึงหน้าเมนูนี้จะค้นพบว่ามีรูปแบบคันโยกทั้งหมด สี่ ชนิดที่ทางซอฟต์แวร์นั้นกำหนดมาให้ หากท่านอยากจะทราบว่าแต่ละชนิดทำงานอย่างไร ให้กดไปที่ลูกศรขวามือของแต่ละชนิด โดยยกตัวอย่างสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนเป็นระบบการควบคุมรูปแบบ เอส ซี เอ็ม ให้กดไปที่ลูกศรขวามือตรงนี้ จะค้นพบว่ารูปแบบการควบคุมของจอยสติ๊กทั้งฝั่งซ้ายทั้งฝั่งขวา ก็จะมีหน้าตาแบบที่ทุกท่านเห็นในหน้าจอมอนิเตอร์ เมื่อเลือกรูปแบบการควบคุมจอยสติ๊กแล้ว ตัวหน้าจอมอนิเตอร์ฝั่งขวามือด้านบน ก็จะระบุประเภทของการควบคุมจอยสติ๊กเป็นแบบที่เราเลือกไปเมื่อสักครู่นี้ครับ